สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพบกับ โฮมสมาร์ท ดอท มี เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำกระเบื้องคอนกรีตแบบลอนนะคะของยี่ห้อ TPI ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำโทนสีเทาสองสีนะคะ ก็จะเป็นสีเทามาเลสกับเทาเมคาค่ะ สีนี้นะคะจะชื่อว่าสีเทาเมคาค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจกระเบื้องหลังคาที่ออกโทนสีเทาอ่อนๆหน่อยนะคะ สามารถทักมาสอบถามสั่งซื้อสีนี้ได้เลยค่ะ สำหรับสีนี้นะคะจะชื่อว่าสีเทามาเลสค่ะถ้าลูกค้าคนไหนต้องการที่จะให้กระเบื้องหลังคาลูกค้าออกเป็นสีเทาเข้มๆหน่อย สามารถทักมาสั่งซื้อสีนี้ได้เลย สำหรับขนาดกระเบื้องนะคะจะเป็นขนาด สามสิบสามคูณสี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะจำนวนในการปูจะใช้ สิบเอ็ด แผ่นต่อตารางเมตรค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถทักมาสั่งซื้อมาสอบถามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะช่อง โฮมสมาร์ท ดอท มี ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ